แม้ว่า Alfa Romeo ในตอนนี้นะครับก็จะอยู่ภายใต้ชายคาของ Stellantis ซึ่งอาจจะดูไม่ค่อยโดดเด่นเหมือนกับเมื่อก่อนนะ เพราะว่ารุ่นรถนั้นก็จะเหลือแค่ สาม รุ่น แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มี สอง รุ่นที่มีการปรับอุปกรณ์นั่นก็คือ Giulia และ Stelvio ไปดูกันว่าทั้งสองรุ่นนี้มีการปรับอุปกรณ์อะไรบ้าง จุดแรกเลยนะครับ ไฟหน้าคราวนี้จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ครับ เป็นแบบ แอล อี ดี เต็มรูปแบบเลย พร้อมกับไฟ Daytime Running Light และไฟหรี่นะครับ มาจะเป็นแบบ สาม ชั้นเลยก็คือไล่จากวงใหญ่ไปวงเล็ก แล้วพอมาเทียบกับของเดิมนะครับ พบว่ามีความอลังการและล้ำสมัยมากเลย โดยจะมาพร้อมกับไฟหน้า สาม ฟังก์ชันนั่นก็คือ สามารถหักเลี้ยวตามพวงมาลัยได้ แล้วก็ปรับการกระจายลำแสงตามรถคันหน้ารวมถึงไฟสูงที่ลดการแยงตา และมีเอฟเฟกต์สำหรับการล็อกและปลดล็อกรถอีกด้วยส่วนกันชนหน้าก็จะมีการปรับปรุงเล็กน้อยนะครับ ตรงที่ช่องดักลมนะครับ สังเกตว่านะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับ ก็จะมีชายตะข่ายที่ดูต่อเนื่องกัน รุ่นใหม่นะครับ ก็จะมีกิมมิคคือตะข่ายนะครับ จะมีการขนาบข้างซ้ายขวาอีกด้วย อันนี้สำหรับกรณีของ Stelvio นะ ส่วนรุ่น Giulia นะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยแผ่นสีดำบริเวณซ้ายขวาอีกเช่นกัน ส่วนไฟท้ายนะครับ ถ้าให้ดูคันสีเงินนะครับ ที่เป็นรุ่น Manège แล้วพบว่ามีการทำโคมไฟเลี้ยวกับไฟถอยนะครับ ให้เป็นแบบโคมใส จากเดิมนั้นที่มีการตกแต่งด้วยสีแดง ส่วนเส้นไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีการปรับใหม่เล็กน้อยนะครับ ให้มันดูเรียบร้อยขึ้นแค่นั้นเลย ส่วนด้านในนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนอย่างเห็นชัดเจนก็คือมาตรวัดนะครับ ก็จะเป็นแบบจอแสดงผลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ มีกราฟิกอยู่ สาม สไตล์ด้วยกันก็คือ Develop Heritage และก็ Relax พลังนะครับก็จะมีให้เลือก สาม แบบ สาม สไตล์นะครับ เริ่มจากเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ที่เป็นแบบเทอร์โบกำลังสูงสุด สองร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเก้า ลิตรนะครับ ก็จะเป็นแบบ วี หก เทอร์โบคู่ ในรุ่น Quadrifoglio นะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ ถึง ห้าร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์ดีเซลก็จะมีขนาด สองจุดสอง ลิตรนะครับ กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ทุกเครื่องยนต์มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ และเครื่องยนต์มีให้เลือกทั้งขับล้อหลัง และขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีให้เลือกเฉพาะรุ่นธรรมดาเท่านั้น รุ่น Quadrifoglio หมดสิทธิ์ ทั้งสองรุ่นนะครับ ก็จะออกในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เกิดใครสนใจนะครับ ก็รอชมกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดมีรถรุ่นไหนมาใหม่จะเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ